คืนหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เมืองเล็กๆ อันคาเซอร์ในสเปน เสียงหัวเราะร่าเริงของสาวน้อยสามคน จู่ๆก็เงียบหายไป มิเรียมโทนี่และเดซิรี เด็กสาววัยเพียง สิบสี่ สิบห้า แค่อยากไปสนุกในงานปาร์ตี้ ใครจะรู้ว่านั่นคือการเดินทางที่ไม่มีวันกลับ เจ็ดสิบห้า วันต่อมา กลิ่นเน่าเหม็นของซากศพ ดังระเบิดในป่าเขาที่รกร้าง มีคนพบร่างของพวกเธอในหุบเขาเปลี่ยว ถูกทรมานจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม โหดร้ายเกินหยั่งถึง แผลเน่าจนหนองไหล หนอนไชอยู่ในเนื้อเน่า ปีศาจแบบไหนกัน ที่ทำเกมฆาตกรรมสุดวิปริตเช่นนี้ มีมือมืดกี่คู่ที่ควบคุมอยู่เบื้องหลัง ใครทำให้เสียงหัวเราะของพวกเธอ กลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันจบ และใครในเงามืด มองทุกอย่างด้วยรอยยิ้มเย็นชา สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการไขคดีลึกลับ ถ้าชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกดติดตาม ทิ้งความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้ไว้ด้วยนะ วันนี้ เราจะพาคุณดำดิ่งสู่คดีสุดสะพรึง ปริศนามืดมิดที่ทำให้สเปนทั้งประเทศหวาดกลัว พร้อมหรือยัง มาเริ่มกันเลย วันนั้นเป็นคืนวันศุกร์ธรรมดา วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เมืองอันคาเซอร์ในแคว้นวาเลนเซีย ค่ำคืนมืดมิดลมหนาวเสียดกระดูก ไฟถนนสีเหลืองสลัวสั่นไหว เงายาวทอดลงพื้นราวกับสัตว์ประหลาดคลาน มิเรียมโทนี่เดซิรีและเอสแตร์สี่สาวน้อยที่เต็มไปด้วยพลังแห่งวัยเยาว์ เสียงหัวเราะของพวกเธอดังก้องเหมือนสายน้ำ เต็มไปด้วยฝันอันสดใสของเด็กสาว พวกเธอวางแผนไปที่ดิสโก้คัลเลอร์ ห่างออกไป สอง กิโลเมตร เพื่อไปปาร์ตี้ที่ใฝ่ฝัน คืนนั้นคือคืนของคนหนุ่มสาว แสงนีออนจากดิสโก้กระพริบไกลๆ ราวกับเรียกหาความสดใสและความร้อนแรงของพวกเธอ มิเรียมสวมชุดเดรสสีฟ้าอ่อน ชายกระโปรงพลิ้วไหวในสายลม โทนี่เลือกกระโปรงแดงสด เหมือนเปลวไฟที่ลุกโชติช่วง เดซิรีสวมสเวตเตอร์สีขาวตัวโปรด แขนเสื้อปักลายดอกไม้เล็กๆ ของขวัญที่แม่เย็บให้ด้วยความรัก พวกเธอยืนหน้ากระจก ทาลิปกลอสวาววับ หยอกล้อกันหัวเราะคิกคัก แววตาเต็มไปด้วยความหวังต่อค่ำคืนนั้น พวกเธอไม่รู้เลย ว่าอันตรายกำลังคืบคลานมา เหมือนงูพิษซ่อนในเงามืด ลิ้นของมันสั่นระริก เขี้ยวคมกริบในความมืด แต่แล้วเอสแตร์ป่วยกระทันหัน ไข้หวัดใหญ่ระบาดหนักในวาเลนเซีย คลินิกในเมืองแน่นไปด้วยคนไอระงม ร้านขายยาขาดแคลนยาแก้หวัด เอสแตร์นอนตัวสั่นอยู่บนเตียง ใบหน้าซีดราวกระดาษ เหงื่อเม็ดเล็กผุดที่หน้าผาก เสียงพูดเบาหวิวราวคนที่ถูกลมพัด เพื่อนทั้งสามมาที่บ้าน พยายามชวนเธอไปด้วย มาน่าสนุกแน่ มิเรียมถึงขั้นเต้นให้ดู หวังปลุกไฟในใจเพื่อน แต่เอสแตร์ส่ายหน้า ฉันไม่ไหวจริงๆ พวกเธอไปกันเถอะ เสียงของเธอแผ่วราวเทียนในลม มิเรียมโทรหาพ่อ หวังให้เขาขับรถไปส่งที่ดิสโก้ แต่ปลายสายเสียงพ่อก็อ่อนแรง พ่อก็ป่วยลูกวันนี้ขับรถไม่ไหว คำปฏิเสธนั้นเหมือนก้อนหินเล็กๆ ที่โยนลงในทะเลสาบแห่งโชคชะตา สร้างระลอกคลื่นที่เปลี่ยนชีวิตพวกเธอตลอดกาล สามสาวไม่ย่อท้อ ตัดสินใจโบกรถ ในอันคาเซอร์สมัยนั้น การโบกรถเป็นเรื่องปกติ เด็กหนุ่มสาวยืนโบกมือข้างถนน ไปดิสโก้ไปบ้านเพื่อน หรือแค่ไปซื้อน้ำผลไม้ในเมือง ลมยามค่ำพัดผมของพวกเธอยุ่งเหยิง ผมยาวของมิเรียมปลิวเหมือนน้ำตกสีดำ ผมหยิกของโทนี่ถูกลมพัดจนชี้ฟู เธอยิ้มแล้วจัดผม เดซิรีดึงแขนสเวตเตอร์ให้ยาว ห่อหุ้มนิ้วที่แดงจากความหนาว พวกเธอยืนข้างถนน เสียงหัวเราะดังก้องในความมืด ใสกิ้งเหมือนระฆังเงิน แต่ไม่รู้ว่านั่นคือเสียงสุดท้าย รถยนต์สีขาวโอเปิลคอซ่าค่อยๆจอด กระจกลงสองชายหนุ่มโผล่หน้า อันโตนิโออังเกลสและมิเกลริคาร์ด สายตาพวกเขาวาววับในเงามืด เหมือนหมาป่าจ้องเหยื่อ เย็นเยือกจนใจสั่น ไปดิสโก้เหรอทางเดียวกันขึ้นมาเลย รอยยิ้มของชายหนุ่มดูอบอุ่น แต่เหมือนงูพิษที่ส่งยิ้มหวาน ซ่อนความชั่วร้ายไว้ข้างหลัง สามสาวไร้เดียงสา ปีนขึ้นรถยังหัวเราะคิกคัก คุยถึงแสงไฟในดิสโก้ ถึงท่าเต้นที่เพิ่งหัดมา ประตูรถปิดลง โชคชะตาของพวกเธอถูกล็อกไว้ในความมืดอันไม่มีที่สิ้นสุด ค่ำคืนยิ่งมืดลง แสงไฟจากดิสโก้คัลเลอร์กระพริบไกลๆ ราวกับเยาะเย้ยความหวังของพวกเธอ แต่มิเรียมโทนี่และเดซิรี ไม่เคยได้ก้าวเข้าไปในฟลอร์เต้นรำ เสียงหัวเราะถูกสายลมกลืนกิน เสียงล้อรถบดถนนกรวด คือสายสัมพันธ์สุดท้ายกับโลก ครอบครัวเริ่มกังวล โทรศัพท์ดังซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ได้ยินเพียงเสียงสัญญาณว่าง เหมือนมีดาบกรีดหัวใจ แม่ของมิเรียมเดินวนในห้องนั่งเล่น กำหูโทรศัพท์แน่นจนเกือบแตก พ่อของโทนี่โทรซ้ำๆ ทุกเสียงสัญญาณเหมือนค้อนทุบใจ เพื่อนๆบอกว่าพวกเธอไม่เคยถึงดิสโก้ ดีเจจำได้ว่าคืนนั้น แสงไฟวูบวาบดนตรีดังกระหึ่ม แต่ไม่มีเด็กสาวที่ตรงกับคำบรรยาย ลางร้ายเริ่มคืบคลาน เหมือนงูเย็นเยือกเลื้อยขึ้นหลัง พวกเธอไปไหน ทำไมไม่กลับบ้าน วันรุ่งขึ้นครอบครัววิ่งไปแจ้งตำรวจ เมืองอันคาเซอร์แตกตื่น ตำรวจเริ่มค้นหาอย่างละเอียด สอบถามพนักงานดิสโก้ ถามเพื่อนๆ ติดใบปลิวหาคนหายทั่ววาเลนเซีย รอยยิ้มของพวกเธอถูกพิมพ์บนใบปลิว มิเรียมยิ้มสดใสราวแสงแดด ดวงตาของโทนี่มีแววขี้เล่น เดซิรีมุมปากยกขึ้นเล็กๆ ราวกับเล่าถึงวัยเยาว์ที่ยังไม่จบ ใบปลิวติดเต็มเสาไฟและกำแพง เหมือนสัญญาณขอความช่วยเหลือ สั่นไหวในสายลม คำบอกเล่าจากพยานเหมือนหมอก บางคนเห็นพวกเธอขึ้นรถสีขาว บางคนบอกว่าเห็นพวกเธอที่อื่นในคืนนั้น บางคนยืนยันว่าเห็นชายแปลกหน้านำพวกเธอไป แต่ทุกเบาะแสเหมือนควัน จับต้องไม่ได้ไร้ความคืบหน้า เจ็ดสิบห้า วัน เจ็ดสิบห้า วันแห่งความทรมาน ครอบครัวดิ้นรนระหว่างความหวังและความสิ้นหวัง แม่นอนไม่หลับ จ้องเตียงว่างของลูกสาวน้ำตาไหล หวีผมและสมุดบันทึกยังวางอยู่ ในบันทึกเขียนถึงฝันของเด็กสาว อยากไปดูทะเลที่บาร์เซโลนา อยากเก็บเงินซื้อรองเท้าคู่ใหม่ พ่อเดินตระเวนทุกถนนในเมือง รองเท้าสึกหัวใจแตกสลาย นึกถึงรอยยิ้มสุดท้ายของลูกสาว รอยยิ้มนั้นกลายเป็นฝันร้าย เหมือนมีดที่กรีดใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า สื่อเริ่มรายงานอย่างบ้าคลั่ง คดีเด็กสาวอันคาเซอร์หายตัว กลายเป็นฝันร้ายของสเปน พาดหัวหนังสือพิมพ์ตัวใหญ่ สามสาวหายไปจากโลก ภาพถ่ายของพวกเธอวนซ้ำบนจอทีวี พร้อมดนตรีประกอบเศร้าๆ ราวกับร้องเพลงไว้อาลัยล่วงหน้า คนคาดเดาว่าพวกเธอถูกลักพาตัว หรือหนีออกจากบ้าน บางคนสงสัยว่าพวกเธอพัวพันกับแก๊งอาชญากร ความกลัวเหมือนโรคระบาด แพร่กระจายในอากาศของเมือง คนในตรอกซอกซอยกระซิบ เด็กสาวพวกนั้นคงไม่กลับมาแล้ว จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เช้าวันหนึ่งที่หนาวเหน็บ ความจริงถูกเปิดเผยด้วยวิธีที่โหดร้าย วันนั้นชาวเลี้ยงผึ้งสองคน โคเซ่ซาลาเปาและกาเบรียลอากีโน มาที่หุบเขาใกล้อันคาเซอร์ เพื่อตรวจรังผึ้ง กลัวผึ้งจะตายเพราะความหนาว กาเบรียลวัยหกสิบกว่า เดินหอบจนต้องนั่งพักบนโขดหิน เขาก้มหน้าหายใจ แล้วร่างกายแข็งทื่อ สายตาจับจ้องที่พื้น เหมือนถูกแช่แข็ง โคเซ่ มาดูเร็ว เสียงเขาสั่นด้วยความกลัว โคเซ่วิ่งมาดู แล้วเห็นมือข้างหนึ่งโผล่จากดิน ซีดขาวแข็งทื่อ ปลายนิ้วดำคล้ำ ข้อมือสวมนาฬิกาสีเงิน สะท้อนแสงเช้าด้วยความลึกลับ เหมือนเล่าความลับต้องห้าม นี่คือเด็กสาวที่หายไปใช่ไหม เสียงกาเบรียลสั่นจนแทบขาด ทั้งสองรีบวิ่งลงเขา โทรแจ้งตำรวจด้วยเสียงสั่น เราเจอศพบนเขา ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ เริ่มขุดดินบนเนินเขาร้าง กลิ่นเน่าเหม็นโชยมา เหมือนลมหายใจของมัจจุราช แสบจมูกจนหายใจไม่ออก ศพหนึ่งสองสามศพ ถูกห่อด้วยพรมเก่า เหมือนถูกทิ้งราวขยะ นั่นคือมิเรียมโทนี่และเดซิรี วัยเยาว์ของพวกเธอ ถูกบดขยี้ในความมืด ตำรวจที่ขุดศพตาแดงก่ำ ตำรวจหนุ่มคนหนึ่งหันไป อุดปากอาเจียน กลิ่นเน่าเหม็นเหมือนคำสาป ประณามความโหดร้ายของมนุษย์ รายงานชันสูตรเหมือนมีด แทงทะลุหัวใจทุกคน ร่างของสามสาว เต็มไปด้วยรอยมีดรอยช้ำรอยไหม้ ผิวหนังฉีกขาดเลือดเนื้อเละ หนอนชัยในแผลเน่า เหมือนเยาะเย้ยความเจ็บปวดของพวกเธอ พวกเธอถูกมัดด้วยเชือก ถูกล่วงละเมิด ถูกทรมานอย่างทารุณ แผลลึกจนเห็นกระดูก บางจุดถูกของแหลมแทง เลือดแห้งกลายเป็นสะเก็ดสีดำแดง เหมือนตราประทับจากนรก ที่น่าสะพรึงยิ่งกว่า ศพหนึ่งมีกางเขนสีทอง ฝังลึกในผิวหนัง รอบๆมีรอยแกะสลักเหมือนพิธีกรรม เลือดแห้งแต่ยังมีกลิ่นชั่วร้าย กางเขนนี้ไม่ใช่ของเด็กสาวคนใด ที่มาของมันกลายเป็นปริศนา รายงานชันสูตรเผยรายละเอียดที่โหดร้ายยิ่งขึ้น เด็กสาวคนหนึ่งตายช้ากว่าอีกสองคนหลายชั่วโมง เธออาจต้องเห็นเพื่อนตาย แล้วถูกทรมานต่อ ดวงตาของเธอ ยังมองความมืดนั้นอยู่หรือเปล่า ขอความช่วยเหลือที่ไม่มีวันมาถึง นิ้วของเธอยังข่วนดินเพื่อหนีจากฝันร้ายหรือไม่ แค่คิดถึงภาพนั้น หัวใจก็เหมือนถูกมีดเฉือน ตำรวจตามรอยรถโอเปิลสีขาว และสองชายหนุ่ม อันโตนิโอ อังเกลส และมิเกล ริคาร์ด มิเกลถูกจับได้เร็ว ในห้องสอบสวนเขาล่มสลาย สารภาพถึงอาชญากรรมของเขาและอันโตนิโอ คำพูดของเขาทำให้ขนลุก เหมือนฉายภาพจากนรก คืนนั้น พวกเขาพาเด็กสาวไปที่บ้านร้าง ในหมู่บ้านร้างใกล้วาเลนเซีย ในบ้านนั้นหนาวเย็นชื้นแฉะ ผนังเต็มไปด้วยรา พื้นเต็มไปด้วยฝุ่นหนา กลิ่นเน่าคละคลุ้ง เด็กสาวถูกมัดมือมัดเท้า โยนลงบนพื้นสกปรก เชือกบาดผิวหนัง ทิ้งรอยเลือด หลายวันต่อมา คือความทรมานอันไม่มีที่สิ้นสุด พวกเขาใช้มีดกรีดผิว ดูเลือดไหลเพื่อความสนุก ใช้ของแข็งตีกระดูก หัวเราะเมื่อได้ยินเสียงร้อง ใช้เหล็กเผาไฟแดง ทิ้งรอยไม่ดำบนร่าง ทุกเสียงกรีดร้อง คือดนตรีแห่งความวิปริตของพวกเขา มิเกลพยายามโยนความผิด บอกว่าอันโตนิโอเป็นตัวการ ส่วนเขาแค่ดู แต่หลักฐานบอกว่ามือของเขาก็เปื้อนเลือด สุดท้าย พวกเขาลากเด็กสาวไปที่เนินเขา ใช้ปืนจบชีวิต กระสุนเจาะร่าง เลือดกระเซ็นบนดินเย็น เหมือนดอกไม้สีเลือดบานสะพรั่ง พวกเขาขุดหลุมตื้นๆ ห่อศพด้วยพรมเก่า คิดว่าจะกลบทุกอย่างได้ แต่กลิ่นเลือด ซึมเข้าไปในดินทุกตารางนิ้ว แต่คดีนี้ ซับซ้อนเกินกว่าที่เห็น อันโตนิโอ อังเกลส กลายเป็นชื่อของปีศาจในอันคาเซอร์ เขามีประวัติติดยาใช้ความรุนแรง เคยทำร้ายแฟนสาวจนเข้า ไอ ซี ยู ซี่โครงเธอหักสองซี่ รอยช้ำบนหน้าต้องใช้เวลาหนึ่งเดือนถึงจาง แม่ของเขาเอง สั่นเมื่อพูดถึงเขา มันไม่ใช่คนมันคือมาระ เสียงของเธอเต็มไปด้วยความกลัว ราวกับแค่เอ่ยชื่อ จะเรียกหายนะมา ตอนเกิดเหตุเขากำลังอยู่ในทัณฑ์บน แต่เมื่อมิเกลถูกจับ อันโตนิโอกลับหายไปเหมือนผี บางคนบอกว่าเขาหนีกลับบราซิล บ้านเกิดที่เต็มไปด้วยแก๊งค้ายา เสียงปืนดังทุกมุมถนน บางคนบอกว่าเขากระโดดลงเรือสินค้า หนีลงทะเล ทิ้งเพียงเสื้อชูชีพลอยน้ำ เยาะเย้ยความไร้เดียงสาของตำรวจ แต่ไม่เคยพบศพของเขา เขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ซ่อนอยู่ในมุมมืด ถือแก้วไวน์คุยยิ้มกับผู้มีอำนาจ หรือถูกมือที่ใหญ่กว่าลบล้างไปเงียบๆ มิเกลถูกตัดสินจำคุก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปี แต่ในปี สองพัน สิบสาม สเปนยกเลิกหลักการพาโร สัตว์ร้ายผู้นี้ถูกปล่อยตัวก่อนกำหนด ประชาชนโกรธแค้น ประท้วงดังสนั่น ป้ายประท้วงเขียนว่า ฆาตกรไม่ควรได้เห็นแสงแดด ความยุติธรรมตายแล้ว แต่กฎหมายเย็นชา เขาใช้เวลาครบแล้ว ทุกคนมองด้วยความเจ็บปวด เมื่อฆาตกรเปื้อนเลือด เดินกลับสู่แสงแดด มีข่าวลือว่า วันที่เขาได้รับอิสรภาพ รถยนต์สีดำมารับ ป้ายทะเบียนมัวซัว ไม่มีใครรู้ว่าไปไหน ในเงามืดของกระจกรถ มีรอยยิ้มเย็นชาหรือไม่ รถคันนั้น มุ่งสู่ความมืดที่ใหญ่กว่าหรือเปล่า แต่ความจริงของคดีนี้ ไม่ได้จบที่ฆาตกรสองคน ในอันคาเซอร์ คนเริ่มกระซิบถึงที่มืดมิดยิ่งกว่า หลักฐานจากการชันสูตรทำให้ความจริงคลุมเครือ มือที่โผล่จากดิน พยานยืนยันว่าสวมนาฬิกา แต่รายงานชันสูตรบอกว่า มือของเด็กสาวถูกมัดไว้ด้านหลัง ไม่มีเครื่องประดับใด ๆ มือที่สวมนาฬิกาคือของใคร เป็นภาพหลอนหรือเบาะแสที่ถูกจัดวาง เพื่อหลอกตำรวจ หรือเป็นเครื่องหมายวิปริต ที่จุดฝังศพ ตำรวจพบกระดาษบางใบ บอกว่าเป็นบันทึกการรักษาโรคซิฟิลิสของอันโตนิโอ แต่กระดาษนั้น อยู่ในป่า เจ็ดสิบห้า วัน ฝนตกลมพัด แต่กลับสมบูรณ์ราวเพิ่งพิมพ์ นี่สมเหตุสมผลหรือ เหมือนมีคนวาง หลักฐาน เพื่อโยนความผิดให้อันโตนิโอ ที่น่าสะพรึงยิ่งกว่า การชันสูตรพบเส้นผมของห้าคน แต่มีเพียง ดี เอ็น เอ ของอันโตนิโอและมิเกลเท่านั้นที่บันทึก อีกสามคนคือใคร หายไปราวถูกหลุมดำกลืน หลักฐานสำคัญหายไปจากห้องเก็บของตำรวจ ไม่มีแม้แต่สำเนา เหมือนมีมือมืดลบทุกอย่าง กางเขนสีทองที่ฝังในศพ เหมือนเครื่องหมายพิธีกรรม ขอบทองถูกแกะสลักอย่างประณีต ผู้เชี่ยวชาญด้านลัทธิลึกลับในสเปนบอกว่า มันเหมือนสัญลักษณ์มิสซาดำในยุคกลาง นี่คือพิธีกรรมของลัทธิ หรือการซื้อขายที่มืดมิดกว่านั้น บางคนเดาว่า กางเขนนี้คือลายเซ็นของนักสะสม ฆาตกรวิปริตที่ควบคุมทุกอย่างจากเงามืด ข่าวลือที่น่ากลัวที่สุด พูดถึงหนัง dark web ว่ากันว่าใน dark web มีคนจ่ายเงินก้อนโตเพื่อดูวิดีโอลับ การทรมานและฆาตกรรมของจริง ปี สองพันสาม แฮกเกอร์คนหนึ่งเปิดเผยบันทึกการซื้อขาย มีรายการหนึ่งเขียนว่า โชว์ค่าสาวสเปน ราคา สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านเยน ภาพเบลอแต่บางคนอ้างว่า เห็นเด็กสาวสามคนถูกล่ามในบ้านร้าง เสียงร้องไห้ของพวกเธอ ดังทะลุจอ นอกกล้องมีเสียงผู้ชายหัวเราะ ยิ้มหน่อยพวกเธอจะได้ฉายบนจอของคนรวยทั่วโลก วิดีโอเหล่านี้ว่ากันว่าหมุนเวียนในมุมมืดที่สุด เพื่อความบันเทิงของผู้มีอำนาจ ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบเจ็ด นักข่าวเฟร์นันโด กาเซีย กล่าวหาในรายการทีวี ว่ามีบุคคลใหญ่ในวงการการเมืองและธุรกิจสี่คน เกี่ยวข้องกับคดีนี้ เขาบอกว่าการตายของเด็กสาว เพื่อสร้างหนังดาร์กเว็บ อันโตนิโอและมิเกลเป็นแค่แพะรับบาป ถูกผลักมาเป็นหุ่นเชิด แต่วันรุ่งขึ้นเขาถูกฟ้อง ต้องจ่ายค่าปรับมหาศาล หลักฐานทั้งหมด ถูกเผาในไฟไม่โดยบังเอิญ จนไม่เหลือแม้แต่เศษกระดาษ และยังมีรายละเอียดที่แปลกยิ่งกว่า บ้านร้างที่ว่ากันว่าเป็นสถานที่ทรมาน ไม่มีรอยเลือด ไม่มีรอยต่อสู้ ถ้านั่นคือที่เกิดเหตุ ทำไมสะอาดราวไม่มีคนอยู่ บางคนสงสัย ที่เกิดเหตุจริงอาจไม่ใช่ที่นั่น แต่ถูกย้ายไปที่อื่น สถานที่ที่รู้กันเฉพาะในหมู่ผู้มีอำนาจ ที่ถูกปิดผนึกด้วยเงินและอิทธิพล อันคาเซอร์ถูกเงามืดปกคลุม เพื่อนบ้านไม่ไว้ใจกันอีก พ่อแม่รับส่งลูกเหมือนกลัวขโมย การโบกรถหายไปจากเมือง ความกลัวเหมือนพิษ กระจายในทุกถนน เด็กๆไม่กล้าออกไปไหนคนเดียว ถนนยามค่ำว่างเปล่า มีเพียงเสียงลม เหมือนวิญญาณเด็กสาวร่ำไห้ คดีนี้ไม่เพียงพรากชีวิตสามสาว แต่ยังฉีกความรู้สึกปลอดภัยของสเปน สื่อเหมือนแร้งกระหายเลือด ผลิตรายการขยะทีวี เอาภาพศพของเด็กสาวมาฉาย ใช้เสียงร้องของพวกเธอเรียกเรตติ้ง น้ำตาของพ่อแม่กลายเป็นจุดขาย เสียงหัวเราะของทุนดังก้องเบื้องหลัง ทุกครั้งที่ฉายซ้ำ เหมือนฉีกแผลของเหยื่อ ปี สองพันเก้า หนังอาชญากรรมแห่งอันคาเซอร์ ออกฉาย ภาพกางเขนบนเขาทำให้ผู้ชมกรีดร้องวิ่งออกจากโรง ความกลัวแพร่เหมือนไวรัส ปี สองพันยี่สิบห้า หนังใหม่ เด็กสาว เตรียมฉาย ตัวอย่างบอกว่าดวงตาของพวกเธอยังมองคุณอยู่ ทำชาวเน็ตขนลุก Netflix ก็เตรียมทำซีรีส์ แต่ทุกภาพ เหมือนหลบเลี่ยงแก่นของความจริง ราวกับกลัวจะแตะต้องอะไร คดีนี้เป็นเพียงความโหดร้ายของสองปีศาจ หรือมีใหญ่กว่าควบคุม อันโตนิโอกระโดดลงทะเลตายจริงหรือ หรือถูกมือมืดซ่อนไว้ ดี เอ็น เอ ที่หายไป ซ่อนชื่อของผู้มีอำนาจหรือไม่ กางเขนนั้นเป็นสัญลักษณ์ของลัทธิ หรือของที่ระลึกของฆาตกรวิปริต วันที่มิเกลออกจากคุก รถสีดำนั้น ใครเป็นคนส่งมา บนเขาในอันคาเซอร์ ลมยามค่ำพัดผ่าน เหมือนมีเสียงร้องของเด็กสาว แม่ทำไมไม่มีใครช่วยเรา ผู้พิพากษาทำไมปล่อยฆาตกร โลกนี้ทำไมให้มันสวมหน้ากากมนุษย์ วิญญาณของพวกเธอ ยังวงเวียนบนเขา รอวันที่ความจริงจะถูกขุดขึ้นมา ถ้าชอบการเล่าของเรา อย่าลืมกดไลค์และติดตาม มีความเห็นอะไรเกี่ยวกับคดีนี้ มาแชร์ในคอมเมนต์นะ พบกันใหม่ในตอนหน้า